สวัสดีครับผมสนิมการช่างนะครับ อ่าวันนี้มารีวิวงานในร้านนะครับผม ก็มีงานมาเรื่อยๆครับอ่าตะแกรงนะครับตะแกรงเหล็ก ไซส์เก้าสิบนะครับเหล็ก ดี บี สิบสองมิลเจ็ดคูณเจ็ดเส้นนะครับ อันนี้ประมาณเกือบห้าร้อยชุดนะครับแล้วก็มีเสานะฮะเสาก็เป็นเหล็ก สี่หุนหรือว่าสิบสองมิลเหมือนกันนะครับสี่เส้นปอก อาร์ บี หก เอส สิบห้านะครับตัวนี้ก็ประมาณเกือบห้าร้อยชุดเหมือนกันนะฮะก็ทยอยส่งกันไปเรื่อยๆนะครับ งานเหล็กเส้นดัดเหล็กทุกอย่างมีหมดนะครับใครจ้างอะไรทำหมดนะฮะ อ่าชุดนี้ก็เตรียมส่งนะครับชุดนี้เสร็จแล้วนะฮะ อ่า อย่างที่บอกครับร้านร้านเราทำทุกอย่างนะครับงานบริการงานซ่อมแซมรับเหมาต่อเติมทุกอย่างที่คุณจ้างนะครับเราทำหมดราคาไม่แพงนะครับคุยกันได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ ถ้าคุยตรงกันความเห็นเดียวกันไปทางเดียวกัน ราคาไม่แพงครับคุยกันได้นะฮะมีเท่าไหร่ว่ามานะครับ แต่ก็เคยเจอนะฮะถามที่เราทำที่อื่น <laughs> เป็นธรรมดาฮะ แต่ถ้าถามบ่อยๆก็ปวดหัวเหมือนกันครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นถังนะฮะปะเดี๋ยวเราจะปะรูมันนะฮะ อย่างที่บอกนะครับงานทุกงานมีอะไรให้ทำทำหมดนะครับผม ใครถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับหรือใครสนใจติดต่องานนะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า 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 สี่ ศูนย์นะครับสนใจติดต่องานโทรมาเลยนะครับ ราคงราคาคุยกันได้นะครับถ้าผมทำไหวผมก็ทำนะครับถ้าทำไม่ไหวก็บอกกันตรงๆเลยนะครับ ไม่มีโกงราคานะครับ ราคาพอคุยกันได้นะครับผม ติดต่อมานะครับผมสนใจนะครับสนิมการช่างยินดีรับใช้ทุกอย่างครับผม สวัสดีครับผม